นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน มีควันพิษฝุ่น PM 2.5 ร้อนแทบบ้าภัยแล้งทุกแห่งหน พร้อมไวรัสโควิด -19 เข้าติดคน ทุกผจญเกิดเหตุประเทศไทย โลกเปลี่ยนเราต้องปรับรับทันโลก ตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดมา อะไรที่ไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอก็ได้เจอได้เห็น ปีที่ไม่มีสงกรานต์ไม่มีเชงเม้ง เครื่องบินหยุดบินเกือบทั้งหมด ผู้คนใส่หน้ากากเข้าหากัน ห้างร้านสรรพสินค้าผับบาร์ปิดให้บริการทั้งหมด ตลาดหุ้นติดเบรก น้ำมันราคาเท่ากับเมื่อ 20 ปีก่อน ถนนโล่งไม่มีรถติด รถส่งอาหารวิ่งกันให้วุ่น โรงงานปิดธุรกิจหยุดนิ่งเกือบทุกประเภท การท่องเที่ยวเงียบเหมือนเมืองร้าง แม้แต่วัดยังเงียบสงบเลย หวยหยุดออกครั้งแรกในชีวิต เลื่อนการแข่งขันโอลิมปิก โรงเรียนปิดติวเตอร์เรียนพิเศษหยุดเรียน ปิดประเทศกันไปหลายประเทศ ผู้คนทั่วโลกล้มตายกันดั่งใบไม้ร่วง น่าเป็นห่วงประเทศไทย หลังจากนี้ไปพวกเรามาร่วมมือร่วมใจกันฟื้นฟูประเทศไทย ให้เป็นสยามเมืองยิ้มดังเช่นเมื่อก่อน โดยยึดหลักปรัชญาชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย คือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ดังต่อไปนี้ ห่วงที่ 1 พอประมาณ คือพอดีและดีพอ ในช่วงวิกฤตโควิด เศรษฐกิจโคม่า จุดเปลี่ยนชีวิตของคนไทย คนไทยต้องหันมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงให้มากขึ้น ความพอดีจึงเป็นทางสายกลาง ไม่มากจนเกินดี ไม่น้อยจนขาดดี คนไทยหัวใจประหยัด จะทำอะไรต้องขยันประหยัดอดออม เงินทองเป็นของหายาก เงินไม่ใช่แก้วสารพัดนึก แต่ถ้าไม่มีเงินก็คงนึกอะไรไม่ออก เงินไม่ใช่ลมหายใจ แต่ถ้าขาดเงินเมื่อไหร่ มันแทบจะหายใจไม่ออก เงินทองเป็นของหายาก เงินทองเป็นของมีอำนาจ มีเงินมีพี่มีน้อง มีทองพี่น้องไม่ขาด ยามมีมีแต่คนนับญาติ ยามขาดมองหาญาติไม่มี ชีวิตจะให้พอดี มีอยู่มีกิน ต้องทำงานประสานสูตร3รอ คือ รอที่1รายรับ รอที่2รายจ่าย รอที่3รายเหลือ ถ้าไม่รู้จักเก็บ ไม่รู้จักใช้ ชีวิตนี้หาเท่าไหร่ก็คงไม่รู้จักพอ ห่วงที่2มีเหตุผล เมื่อจะใช้จ่ายสิ่งใดต้องใช้เหตุผลให้มาก ใช้อารมณ์ให้น้อย ไม่ใช่ใช้จ่ายเพื่อบำเรอชีวิต แต่ใช้จ่ายเพื่อบำรุงชีวิต สงครามฆ่าชีวิต โควิดไม่เพียงแต่ฆ่าชีวิต แต่มันทำลายเศรษฐกิจ สังคม ประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ใครบอกว่าโควิดมันกินเฉพาะปอด ตอนนี้เชื้อมันเริ่มลุกลาม กินสร้อยแหวนเงินตรา นาฬิกากินเรียบ คาดว่าอีกไม่นานอาจจะลามไปถึงบ้านและรถ ทางกันและทางแก้ บริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้สมดุลกัน ถ้าอยากเป็นคนมั่งมี อย่าเป็นคนดีแต่จ่าย จ่ายหมดจะลำบาก จ่ายมากจะยากจน หากขาดความพอดี หนี้จะถามหา อินาทานังทุกขังโลเก เป็นหนี้เขาเป็นทุกข์ในโลก วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อไม่มีแล้ว แต่ยอดผู้ติดหนี้ทั่วทั้งประเทศ ห่วงที่3มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง ฉีดวัคซีนแห่งความขยันเพื่อป้องกันไวรัสแห่งความเกียจคร้าน ฉีดวัคซีนแห่งความอดทนเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันไวรัสแห่งความอ่อนแอ เจ้าไวรัสนี้มีชื่อว่าโคโรนา ไม่มีแขน ไม่มีขา แต่ฤทธานุภาพมันช่างร้ายกาจ มันสามารถทำให้มีประชากรที่ตกงานมากเพิ่มขึ้น มีประชากรที่เป็นหนี้มากเพิ่มขึ้น มีประชากรที่ผูกคอตายมากเพิ่มขึ้น 2 เงื่อนไข คือ เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม นำไปสู่ชีวิต เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมกำลังเป็นพิษ ชีวิตกำลังมีภัย แผ่นดินไทยกำลังจะเป็นแผล เพราะมนุษย์ทำลายธรรมชาติ รักพ่อต้องเชื่อพ่อ รักพ่อต้องพอเพียง เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม โควิดที่ผ่านมาสอนให้พวกเราได้รู้ว่า โลกคงบอบช้ำจนสุดจะทนแล้ว เลยปล่อยเครื่องมือไวรัสออกมาเพื่อหยุดทุกกิจกรรม ที่ทำร้ายโลกจนโลกเย็นลง เต่าขึ้นมาวางไข่บนชายหาด โลมามาว่ายน้ำเล่นให้เห็นมากขึ้น หลังเหตุการณ์นี้ผ่านไป พวกเราต้องใส่ใจให้มากกว่าเดิม เราจะฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมกันแบบไหนถึงจะไปรอด สิ่งแวดล้อมถนอมชีวิต ทบทวนสักนิดอย่าคิดทำลาย ใช้น้ำมันให้คำนึงถึงอากาศ ใช้กระดาษให้คำนึงถึงป่าเขา การใช้น้ำให้คำนึงถึงแผ่นดินเรา ใช้เวลาเปล่าให้คำนึงถึงความตาย การใช้เงินให้คำนึงถึงวันหน้า ใช้ไฟฟ้าให้คำนึงถึงเขื่อนฝาย ใช้วาจาให้คำนึงถึงน้ำใจ ใช้สิ่งใดให้คำนึงถึงส่วนรวม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ต่อให้รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาคนไทยคนละ 5,000 บาทดีแค่ไหน เศรษฐกิจไทยก็ไปไม่รอด ถ้าคนไทยไม่น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กันอย่างจริงจังและจริงใจ เรามีแต่ยื่นปลาให้ประชาชน แต่ไม่สอนวิธีจับปลาให้ประชาชน ชาติหน้าก็ยังจน ให้ปลากินวันเดียวก็หมด ให้เบ็ดตกปลาหากินได้ตลอดปี การสอนวิชาชีพเพื่อหาทรัพย์ แต่ไม่สอนให้สำรวมระวังในการใช้จ่ายทรัพย์นั้นอันตราย ไม่สอนถึงวิธีการเก็บรักษาทรัพย์ก็ไร้ประโยชน์ ปัจจุบันเราสอนให้เด็กได้แต่เรียนรู้แต่ไม่เรียนทำ เรียนจำแต่ไม่เรียนคิด เรียนใช้แต่ไม่เรียนผลิต คอยแต่เป็นผู้รับไม่เป็นผู้ให้ โทษแต่สังคมสะสมความฟุ่มเฟือยตลอดมา